โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอไชยปราการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อมุ่งหวังให้เกิดการปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยทบทวนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน รวมทั้งจัดทำแผนงาน โครงการด้านการเกษตรที่มีความเชื่อมโยงกับแผนชุมชน วิเคราะห์ศักยภาพและโอกาสวางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับแผนการตลาด จัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าเพื่อให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุน ตลอดจนถึงเข้าถึงเทคโนโลยีที่จำเป็นสู่การยกระดับสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ได้พิจารณาคัดเลือกบ้านปงหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองบัวเป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในการขับเคลื่อนเป็นหมู่บ้านที่มีสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอไชยปราการ บ้านปงมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบ ไร่พื้นที่ด้านการเกษตร แปดร้อยเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ไร่มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือนประชากรทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบเอ็ด คนเป็นครัวเรือนที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรจำนวน สองร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน คือมะม่วง โดยเกษตรกรต้องการเป็นสินค้ามูลค่าสูงของหมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันมีการปลูกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ไร่ และเกษตรกรมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วง หมู่เจ็ด ตำบลหนองบัว มีสมาชิกจำนวน สามสิบสี่ ราย เหตุผลที่เลือกหมู่บ้านปงเป็นหมู่บ้านเป้าหมายเนื่องจากเกษตรกรบ้านปงมีการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งมีผู้นำชุมชนหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานท้องถิ่นให้การสนับสนุนด้านความรู้อย่างต่อเนื่อง กลุ่มมีการรวมกลุ่มเพื่อจัดซื้อปัจจัยการผลิตในราคาส่ง ผลผลิตมีการรับรองมาตรฐานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้านได้การรับรองมาตรฐาน จี เอ พี มีมะม่วงหลากหลายพันธุ์ มีผลผลิตหลากหลายเช่นลำไยพืชผัก มีทักษะในการผลิตไม้ผล ในการจัดเวทีทบทวนแผนระดับหมู่บ้าน พบปัญหาและความต้องการด้านการเกษตรของหมู่บ้าน ดังนี้ด้านปัจจัยการผลิตมีราคาสูงทำให้เกษตรกรมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น ขาดแคลนแรงงานเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่เป็นผู้สูงอายุ และเกษตรกรไม่สามารถกำหนดราคาผลผลิตเองได้เนื่องจากขายผ่านลงเป็นหลักนอกจากนี้เกษตรกรไม่ได้ดำเนินการวางแผนการผลิต ส่งผลให้สินค้าการเกษตรล้นตลาด จากปัญหาดังกล่าวการจัดเวทีทบทวนแผนระดับหมู่บ้าน จึงได้มีการเสนอโครงการส่งเสริมการแปรรูปมะม่วงให้ได้มาตรฐาน เช่น โอท็อป อย.เป็นต้นเพื่อให้เกษตรกรได้รับความรู้ด้านการแปรรูปมะม่วงที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และส่งเสริมให้เกษตรกรนำความรู้ที่ได้รับเพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตรที่ล้นตลาดได้ นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับการผลิตมาปรับใช้ในการยืดอายุของผลผลิต ลดการใช้แรงงานผู้สูงอายุและมีการวางแผนการผลิตมีตลาดรองรับที่แน่นอนส่งผลให้คนในชุมชนบ้านปงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ที่แน่นอน